สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ ใน EP ที่ 32 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเสนอเมนูนะครับ ก็คือ ไก่ทอดนะครับ ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ เมนูง่ายๆเลยครับ ไม่มีวัตถุดิบอะไรมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับ ว่าวัตถุดิบที่ผมใช้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง และวิธีการทำทำยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม วัตถุดิบที่เราใช้ครับจะมีแค่นี้นะครับ มีตัวของ ปีกไก่ครับ คนปีกนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของแป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบก็จะเป็นแป้งที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ ปรุงรสมาเลยนะครับ แล้วก็น้ำเย็นจัดครับ มีอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปทำการผสมแป้งแล้วก็ชุบไก่กันนะครับผม ขั้นตอนการผสมแป้งนะครับ เราก็ทำการเทตัวแป้งมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำเย็นจัดลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ค่อยๆเติมนะครับ เดี๋ยวแป้งมันจะ แฉะเกินไปครับ เมื่อตัวแป้งเริ่มเหนียวแล้วนะครับ เริ่มเหนียวเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เอาไก่ เราก็เทใส่ไก่แล้วลงไปหมักเลยครับ เทใส่ตัวไก่ไปเลย จากนั้นใช้มือนะครับ ขยำไก่เข้ากันมือล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ20 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนำไก่ไปทอดนะครับ ก็ทำการตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ โดยใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ ใส่น้ำมันให้มันท่วมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวไก่ลงไปเลยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวไก่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนตัวไก่เริ่มแบบออกเบาๆแล้วนะก็คือเริ่มสุกแล้วนะครับ เมื่อตัวไก่เริ่มเบาแล้วก็เริ่ม สุกเหลืองดีแล้วนะครับ เราก็ทำการตักไก่ขึ้นเลยนะครับ นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในสำหรับของตัวไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับง่ายๆครับไก่ประมาณ90 บาทครับ จิ้มจิ้มครับ อร่อยครับ ง่ายครับ สี่มื้อครับ พ่อแม่ลูก ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ติดตามช่องผมนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ผมต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้วครับสายแล้วครับวันนี้ครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม